กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมรณวริศ ปริยฉัตรตระกูลครับ ท่านประธานครับจากการได้รับฟังและการนั่งอ่านรายงานทั้งของกรรมการสิทธิมนุษยชน และของท่าน กรรมาธิการนะครับที่ได้กรุณาพิจารณาศึกษานะครับก็มีความเข้าใจชัดเจนเป็นอย่างดีทีนี้ผมมีประเด็นที่จะ อภิปรายและก็เสนอแนะเพิ่มเติมนะครับเป็นประเด็นที่ เมื่อ ได้ค้นดูแล้วเนี่ยไม่ปรากฏในรายงานนะครับนั่นก็คือผมกำลังจะพูดถึงเรื่องของ สิทธิมนุษยชนของเด็ก ในวัยการศึกษา ภาคบังคับ นะครับ ในการศึกษาภาคบังคับการจัดการศึกษาภาคบังคับเนี่ยเขาจะมีสวัสดิการอยู่ตัวหนึ่งครับท่านประธานครับนั่นก็คือเรื่องของอาหารกลางวันสำหรับเด็กนะครับในในเรื่องของอาหารกลางวันสำหรับเด็กเนี่ยนะครับเขาจะจัดให้โรงเรียน รัฐบาลเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนโรงเรียนเอกชนกับโรงเรียนการกุศลเนี่ยเขาจะให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเกณฑ์การให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะพิจารณาอยู่สามเกณฑ์ครับท่านประธานครับหนึ่งเกณฑ์ความขาดแคลน สองเกณฑ์ความยากจนและสามเกณฑ์ ทุพโภชนาการ นะครับก็คือขาดอาหารนั่นแหละที่เราเข้าใจนะครับท่านประธานครับ ก็เมื่อมาพิจารณาถึงความแก่นดูถึงแก่นแท้ของการจัดอาหารกลางวันให้กับเด็กเนี่ยสิ่งที่พบและก็เป็นเชิงประจักษ์ ในขณะที่ผมอยู่กรรมาธิการการศึกษาและก็ลงพื้นที่ไปทั่วประเทศเนี่ยเราพบว่า โรง <coughs> โรงเรียนรัฐบาลเนี่ยนะครับไม่สามารถไปตั้งอยู่ได้ในทุกพื้นที่ นะครับเมื่อโรงเรียนของรัฐไม่สามารถไปตั้งอยู่ในทุกพื้นที่ได้นะครับการที่จะให้ลูกหลานเราได้รับการศึกษาเนี่ยคนในชุมชน ท้องถิ่นท้องที่เนี่ยเขาได้จัดตั้งโรงเรียนเอกชนขึ้น นะครับเมื่อจัดตั้งโรงเรียนเอกชนขึ้นเนี่ยนะครับ โรงเรียนเด็กที่อยู่ในโรงเรียนเหล่านี้มีเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคตะวันออกในภาคใต้และก็ภาคกลางบางจังหวัดนะครับ แต่เด็กเหล่านี้ที่เข้าไปเรียนในโรงเรียนเหล่านี้มองว่าเป็นโรงเรียนเอกชน แล้วชื่อว่าโรงเรียนเอกชนนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขก็มองว่า เป็นโรงเรียนสำหรับลูกหลานผู้ที่มีสตังค์ผู้ที่มีอันจะกิน ก็เลยมีเกณฑ์ในการ จัดอาหารกลางวันให้เนี่ยน้อยแบบนี้ซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ นะครับสิ่งที่เราพบเห็นนะครับโรงเรียนรัฐบาลบางโรงนะครับตั้งอยู่ในย่านโรงงานนะครับก็จะมีลูกหลานนะครับในประเทศเพื่อนบ้านเราที่เข้ามาทำงานเนี่ยเข้าไปเรียนโรงเรียนรัฐบาลแล้วก็ได้รับอาหารกลางวัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เด็กไทยของเราเองนะครับเราไปเห็นที่ ชาวเลนะครับที่จังหวัดพังงาจังหวัดพัทลุงเนี่ยนะครับ เป็นโรงเรียนเอกชนเขาก็ไม่รับอาหารกลางวันเป็นลูกไทยแท้ๆเนี่ยครับไม่ได้เพราะนั้นเมื่อพิจารณาดูแล้วเนี่ยนะครับ ในเรื่องของสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันจะเข้าข่ายการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมหรือเปล่าครับ มันจะเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนด้านศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์หรือเปล่าครับ มันจะเป็นการผิดหลักการสิทธิมนุษยชนในเรื่องของสิทธิเด็กหรือไม่ และก็จะเป็นการ ในเรื่องของสิทธิมนุษยชนในเรื่องของการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคลหรือไม่ในเมื่อเขาเหล่านั้นเนี่ยเป็นเด็กไทยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเกณฑ์บางเกณฑ์เกณฑ์บางอย่างนะครับควรจะพิจารณา ให้ให้เกิดความถ่องแท้โดยเฉพาะยิ่งผม เปิดดูในเอกสารเนี่ยนะครับ ในหน้า แปดสิบสี่ แปดสิบห้า นะครับการประเมินผลการปฏิบัติงาน นะครับในเรื่องของกิจการด้านการคุ้มครองสิทธิมนุษยชน กิจการด้านการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนและกิจการด้านการเฝ้าระวังสิทธิมนุษยชนเนี่ย นะครับ ผมมองว่าเราลืมเรื่องนี้ไป เราไม่ได้เราไม่ได้ดูเรื่องนี้เลยฝากทางท่านกรรมการสิทธิมนุษยชนได้ประสานกับกระทรวงศึกษาธิการได้ประสานกับสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับเพื่อดูแลเด็กเหล่านี้เขาเป็นเด็กไทยเป็นลูกไทยเกิดบนผืนแผ่นดินไทย เขาควรจะได้รับสวัสดิการโดยเฉพาะยิ่งอาหารเด็กในวัยนี้ถ้าได้รับอาหารไม่เพียงพอจะเกิดสภาพทุพโภชนาการซึ่งจะส่งผลโดยตรง ต่อสติปัญญา ต่อคุณภาพชีวิต แล้วเราจะได้เยาวชนได้คนรุ่นใหม่ที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ ในลักษณะอย่างไร ถ้าเขากินอาหารไม่เพียงพอ กราบเรียนท่านประธานฝากไปยังคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเรื่องนี้ ขอให้ท่านได้ถือเป็นเรื่องที่มีความสำคัญยิ่งยวดเรื่องหนึ่งนะครับที่จะพิจารณานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิทธิเด็กนะครับ กราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ